สวัสดีครับผมพบกันอีกเช่นเคยครับผมช่างนงชัยวัฒน์สวิทย์กันทรวิชัยมหาสารคามกับสาระดีๆในการแก้ไขระบบไฟรถยนต์ วันนี้ผมได้มาดูแลรถอีซูซุนะครับตัวนี้ เป็นปีศูนย์ห้าตัวแรกนะครับ มาด้วยอาการเปิดกุญแจนะครับไฟเครื่องยนต์ไม่โชว์นะครับ แต่ทางเราได้ตรวจสอบแล้วนะครับกล่องที่ซื้อมานะครับเป็นปีศูนย์เจ็ดนะครับวันนี้ผมจะทำคลิปนะครับ ในการย้ายสายไฟนะครับ ขั้ว เอ็ม ไอ แอล นะครับตัว on relay นะครับซึ่งศูนย์ห้านะครับ จะอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ตรงกันกับศูนย์เจ็ดนะครับทำให้เวลาเราเปิดกุญแจตำแหน่ง on นะครับ ไม่มีกระแสไฟนะครับไปเลี้ยง รีเลย์นะครับ main relay นะครับ ทำให้นะครับไม่มีกระแสไฟจาก รีเลย์นะครับย้อนกลับมาหา อี ซี ยู ทำให้ไฟเครื่องยนต์ไม่ขึ้นนะครับและอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะแตกต่างกันที่รีเลย์ปั๊มติ๊กนะครับ จะอยู่คนละ ขั้วกันเลยนะครับเรามาเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับผม ครับผมนะครับตอนนี้ผมได้ทำการแกะนะครับ ปลั๊ก เจ สอง นะครับเป็นปลั๊กสีดำนะครับเป็นปลั๊กล่างเนี่ยนะครับจะเป็นปลั๊ก เจ สอง นะครับจะทำการสลับนะครับ สลับพินนะครับ ก็คือเส้นสีนะครับน้ำเงินแดงนะครับ น้ำเงินแดงนะครับ น้ำเงินแดงหลักนี้นะครับ จะนับเพิ่มไปอีกสองหลักนะครับก็คือ หลักนี้จะเป็นหลักที่หกสิบสามนะครับแล้วเราจะทำการย้ายไปที่หลัก หกสิบห้านะครับ เพื่อที่จะทำให้นะครับกล่องตัวนี้ได้เปิด สัญญาณ ไฟนะครับไปเลี้ยงรีเลย์นะครับให้ กล่อง อี ซี ยู ได้มีไฟจากรีเลย์นะครับเพื่อ ที่จะ ให้ทำงานได้นะครับเดี๋ยวผมจะทำการย้ายนะครับก็คือ นี่นะครับ นับไปสองหลักนะครับหนึ่ง สองนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะทำการใส่ครับ นะครับ ปีศูนย์ห้าจะอยู่ที่หลักสี่สิบสามนะครับ ปีศูนย์เจ็ดจะอยู่ที่หลักสี่สิบห้านะครับมีสองเส้นนะครับตัวนี้นะครับ หกสิบสามย้ายเป็นหกสิบห้านะครับแล้วก็สัญญาณปั๊มติ๊กนะครับ เจ หนึ่ง นะครับย้ายมาเป็น เจ สอง ห้าสิบสี่ นะครับผม เดี๋ยวเรามาลองดูกันครับจะใช้งานได้หรือเปล่าครับผม ครับผมนะครับตอนนี้ผมได้ทำการกลับสายไฟนะครับ ด้านหน้าเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเปิดกุญแจตำแหน่งอ่อนนะครับไฟเครื่องยนต์จะโชว์หรือเปล่านะครับผม โอเคนะครับตอนนี้ได้ยินเสียงของลิ้นทำงานแล้วนะครับ ไฟเครื่องยนต์ขึ้นนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่นะครับเปลี่ยนกล่องนะครับอาจจะเอากล่องศูนย์ห้า ไปใส่ศูนย์เจ็ดหรือเอาศูนย์เจ็ดมาใส่ศูนย์ห้านะครับ หลักไฟนะครับ main relay เอ็ม ไอ แอล จะไม่ตรงกันครับได้ทำการย้ายนะครับและอีกหลักหนึ่งก็คือปั๊มติ๊กนะครับสัญญาณปั๊มติ๊กนะครับ ย้ายนะครับผมหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์กับ พี่ๆทุกท่านนะครับสำหรับผมช่างนงเขากล่าวคำว่าสวัสดีครับผม